ครับสวัสดีครับ
มาหยังล่ะเนี่ย
เอาของมาส่งครับ
เอาผู้ใดสั่งมาเนี่ย
อันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยมันหยังเนาะนี่เนาะ
เป็นรถไฟฟ้าครับรถสามล้อไฟฟ้า
เป็นรถ โอ้ยรถสามล้อไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยกันนะโอ้ยจะแม่นดีใจหลาย โอ้ยเพิ่นคือสิเล็ดตนป้าปูว่าอั่นขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันก็ยาย ไปออกกำลังกายน่ะแหม โอ้ยดีใจดีใจ โอ้ยงามดีเว้ย เอาบัดนี้ ขอบคุณเด้อผู้ใหญ่บ้านขอให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อเจริญเจริญเด้อครับ ป้าปูยามมื้อแลงน่ะพายายไปออกกำลังกายแม่นบ่ปัตตานีขี่มอเตอร์ไซค์นี่ป้าปูมีมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่งเห็นบ่ หลานมันก็สิเหลือตนว่าอั่น เฒ่าแล้วซ้อนกันไป โอ้ราคาเท่าใดนี่ล่ะ
40,000พุ่นเหรอครับ
คันนี่
ครับ
เอามันให้เงินมา30,000เด้
ครับประมาณนั้นแหละครับ
เอามันจ่ายเงินยังนี่
บ่ครับผม
เอา
เดี๋ยวผมเปิดเบิ่งบิลอีกทีนึงครับมันอาจบ่แน่ใจครับ
มันให้เงินบ่พอนี่สิได้มาเอายามมื้อแลงนี่เด้นี่มันต้องให้มันโอนเงินให้เด้ เดี๋ยวป้าปุสิไปซอยยก
สบาย
สบายกะสร้าง เอาใส่ลองเฮ็ดมึงดูมันเบามาเบา ราคาอีหยังราคามันโอนเงินมาให้บ่ฮอดสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ แล้วบัดนี้เพิ่นมาส่งของไงคะแบบว่าเราก็ต้องป้องกันตัวเนาะเพราะว่าเราอั่นมีผู้ป่วยชราบ่เราบ่ได้รังเกียจไผเด้อแต่ว่ามันเป็น กฎแห่งการอยู่ร่วมกันในสถานเดี๋ยว ไปไปไปขอมองได้บ่ได้บ่ได้ โอเคโอเคไปพูดลงไป ไปไป
พอครับพอ
นี่เรา
ครับ
เนี่ย แล้วมีไปซ่อมใส่ไหม
ไป
สมมุติ
หนองบัวลำอ๋อสอบอยู่นี่ครับ อยู่หน้าค่ายทหารครับ ค่ายประจักษ์ประตูต่อไปท่านี่เป็นประตูหนึ่ง แต่มาทางขอนแก่นกับประตูหนึ่งกับประตูสอง
เป็นร้านของเธอบ่เป็นหุ้นส่วนเป็นคนเป็นจั่งใดเป็นร้านอิหยัง
ผมเป็นรถรับจ้างครับ ร้านเขาอยู่นั่นครับ
อืม อันนี้ประกอบขึ้นมาเองแม่นบ่
ครับประกอบมาแล้วครับ
ชาร์จไฟจั่งใดน้อนี่เนาะ
ผมได้ยินชื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผมคิดผมก็เห็นเพิ่นใน YouTube เลย ที่
เอามันก็เป็นดารา YouTube เนาะมันก็เป็น ยูทูบเบอร์
แม่นบ่เราคนขาวๆจะจอยแม่นบ่
ใช่ คุณรู้ไหมเวลาคุณพูดนะมันจะอยู่ในYouTube ทั้งหมดเลยนะเพราะว่าฉันตัดต่อไม่เป็น
อืม อืม
ปะฉันก็ YouTube เหมือนกัน YouTube ได้5 วันนี้แหละ <laughs> YouTube ได้หามือนี้หรือ7 มือนี้
เราออกตีตีดอก
เอามันเป็นคนดียังว่ามันเป็นคนยังเอาบ้านเอาเมืองนั่นล่ะ คนผู้เดียวซอยคนได้เป็นร้อย เฮ็ดให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนพร้อมเข้าใจบ่ เฮาอันนี้จั่งซี้ก็เป็นการช่วยกันแม่นบ่
ต้องไหนครับ มาพ่อครับ ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหคือจั่งรถกอล์ฟเลยเนาะ อยากรู้ว่าเราสิเอาอั่น รถเข็นขึ้นได้บ่เนาะ
เอารถอะไรครับรถเข็น
แม่น ให้ยายนั่งแบบใดดีเนาะเอารถเข็นไปได้คือสิดี
ถ้าขับคนเดียวเหรอครับ
บ่คนเดียวแล้วเนาะนี่เจตนาเอายายไปนำเถอะ
เดี๋ยวผมบอกวิธี
มาเบิ่งมาเบิ่งซอยกันพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย น่ารักมากบ่มีป้ายทะเบียนบ่มีหยังบัดนี้คือจักรยานบ่นี่
ครับผมมีป้ายครับ
ขี่ได้บ่ว่าในเมืองอุดรเขาสิจับหัวเราบ่นี่ มีล็อกล้อได้บ่
ตัวนี้ล็อกก็ได้ครับแต่ล็อกตัวนี้ได้อยู่ล็อกกันขโมยได้อยู่
แล้วถ้าฉันมีปัญหาฉันจะถามใครได้เนี่ย ต้องเขียนเบอร์โทรร้านไว้ด้วยนะคะ
ครับครับ คันนี้มันดี
โฆษณาได้เลยเว้าเลย
เปิดท้ายเลยนะครับเปิดเป็นกระบะเนาะ
โอเค
ถ้าที่เอาของใส่เปิดตรงนี้ครับ
จ้า เป็นตลาดตะลีเนาะ
ครับ
โอ้ยเฮ็ดแห้งไหล
เนี่ยเปิดได้
จ้า
แต่ที่เอารถขึ้นกับพับรถนั่นบ่ครับเป็นรถพับบ่
โอ้รถคันใหญ่นะคุณ
รถคันใหญ่
รถอันโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ถ้าเอาของใส่ปุ๊บก็ปิดล็อกไว้ครับ
จ้า
แล้วคันนี้มันจะมีระบบกันขโมยนี่มันดังตีดตีดนะครับ ถ้ามันดังการขโมยถ้าการขโมยทำงานมันจะดัง ติดติดยาวๆเนี่ยคือการขโมยมันจะทำงานแต่ถ้ามันมีเสียงถ้าการขโมยมันร้องปุ๊บ เราเปิดหนึ่งครั้งเปิดแล้วก็ปิดไม่ดังติดครั้งเดียวการขโมยหยุดทำงาน
โอเค ถ้ามันดังให้มาเสียบปลั๊กแล้วก็ปลั๊กเปิดแล้วก็ปิด
ครับปิดเปิดใหม่
โอเค แล้วไอ้ที่นั่งข้างล่างก็มีที่วางของใช่ไหมคะ
ตรงนี้แหละครับ
อืม
ตรงนี้จะเป็นกล่องแบตเตอรี่กับ control นะครับ
อืม
ครับผมมีกล่องอยู่ตรงนี้
โดนน้ำได้ไหมเนี่ย
โดนน้ำได้สบายครับ แต่อย่าเอาแบบ สายแรงดันฉีดครับพวกสายยางฉีดน้ำอ่ะ ถ้าเราฝนตกเราขับได้
เสร็จ เสร็จเสร็จธรรมดาล้างน้ำธรรมดาบ่เวลาอะล้างน้ำให้มันต้องล้างรถทุกมื้อแหมฉันน่ะ
ครับ ล่างได้ปกติครับแต่ว่าอย่าเอาสายยางฉีดครับเอาผ้าเช็ดน้ำเอาฉีดก็
อื ม อ่ะเธอลองขี่ให้ฉันเบิ่งดู
ครับผม ผมจะขี่ถอยหลังไปเนาะอันดับแรก
ถอยหลังแบบใดถอยหน้าแบบใด
เปิดสวิตช์ครับจอติดหมายถึงว่าทำงานนี่ครับมันรถจะไม่มีเสียงเนาะเป็นไฟฟ้า
จ้า จ้า
เปิดปุ๊บจอติด กด D เดินหน้า R จะถอยหลังถอยหลังจะมีเสียงถอยหลังเรากดคันเร่งเหมือนเดิมครับแต่มันจะวิ่งถอยหลัง
โอเค
นะครับ
เบรกมือหรือเปล่า
เบรกมีสองครับฝั่งครับ เดินหน้ากด D ครับเดินหน้าจะไม่มีเสียง
จ้า
กระจกก็เปิดออกได้ครับ
จ้า โอ้เลิศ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 
แล้วถ้า เราขับเป็นแล้วนะครับมันจะมีระบบ เกียร์มันจะมี1 2 3นะครับ
ช้าเร็วอืมอืมอืม
ล็อก speed
ข้างบนคือการไปหน้าถอยหน้าถอยหลังคือเกียร์
อันนี้ไฟเปิดไฟหน้าอยู่ตรงนี้เนาะนี่
โอเค
ฝั่งนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
โอเค
แล้วก็แต่เนาะ ปิดปุ๊บถ้าจอ มืดก็คือรถดับเครื่องแล้ว
โอเค
แล้ว
แล้ววิธีการชาร์จนะคะ
วิธีการชาร์จ เนี่ยเราจะเอาสายที่ชาร์จตัวนี้นะครับ
จ้า
เราจะตัวนี้เสียบเข้าตรงนี้นะครับ เอาตัวนี้ไปเสียบที่ไฟบ้านเรา ครับ เวลาชาร์จมันจะขึ้นสีแดงครับเวลาเต็มมันจะขึ้นสีเขียวเนาะ
โอเค
เราจะชาร์จไว้สัก 3-4 ชั่วโมงครับแล้วก็ถอดออกได้เลยนะ
แล้วมันจะไปกี่ได้กี่กิโล
ก็ประมาณ 20 กิโลครับ
ในการชาร์จหนึ่งครั้ง
ประมาณ20 กิโล
โอ้โหถ้ามันดับนี่ฉันจูงเหรอ
อ๋อมันมีเกบอกเหมือนมอไซค์ครับเหมือนน้ำมันเรา
โอเค
ถ้ามันแบตมันอ่อนมันก็จะลดลงเรื่อยๆเหมือนน้ำมันเราเริ่มหมดแล้วครับเหมือนกัน
แต่ว่า basic 20 กิโลนะ
สบายสบายครับวิ่งรอบเมืองสบายครับ
โอเค อ่ะเรามาปิดคลิปรับมอบกันตอนจ่ายเงินนะโอเค เอาจ่ายเงินก่อนเอาบิลออกมาดูถ้ามันนานไปมันก็จะ เราจะอยู่คลิปอยู่ที่8 นาทีขึ้นนะคะ เข้าใจแล้วนะคะว่าการขับรถเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยว ผู้ส่งของก็จะต้องไปทานข้าวเที่ยงแล้วก็มีภารกิจต้องไปส่งรถอีกคันหนึ่งนะคะโอ้ดีใจมากมายเลย ได้รถ ขี่นี่ บอกมายืนอยู่ตรงนั้น
ครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 32,500 บาทนะครับ
32,500 บาทนะคะ มีการเซ็นรับไหมมีใบ
32,500บาท ครับมีผู้รับสินค้าพี่มีผู้
ประกันไหม
รับมอบครับ
ฉันจะเซ็นเองเอาใบนี้ให้ฉันใช่ไหมทั้งหมด
ครับผม พี่เซ็นรับเลยพี่เก็บตรงนี้ไว้เลยครับผม
เก็บตัวนี้เลยนะแล้วก็เบอร์ติดต่อพวกคุณอยู่ที่ไหน
ครับผม อันนั้นนะครับมี
โอเคนะเพราะว่าเราจะต้อง บริการหลังการขายนี่คุณมีบริการอะไรให้ฉันบ้าง
อ๋อ มี service ถึงที่ครับผม
service ถึงที่แน่นอนนะ
ครับผม
นี่ออกอากาศนะจ้าหล่อนอ่ะแต่ว่าเขาสิจ่ายเงินเพื่อนน่ะเด้อบัดนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อนี่ผู้ใหญ่บ้านซื้อรถให้เป็นเงินจำนวน 32,500 บาทนะคะ อภินันทนาการเป็นของขวัญจากผู้ใหญ่บ้านขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอให้เจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะข้าพเจ้าก็จะไปเอาเงินออกมาจ่าย ช่างนะคะ
เอ้า
ไม่ต้องเดี๋ยวฉันทำเอง อ้าวทำไมมีอุปสรรค กล้องล่มเด้อขอโทษด้วยพี่น้องนี่เงิน นี่คือเงินนะคะยังไม่ได้ ป้าปูไม่จับไม่นับเลยนะคะหลานให้มายังไงก็อยู่อย่างนั้นนะขอให้ เงินทองงอกเงยมาหลั่งไหลมาดั่งสายน้ำนะคะขอบคุณมากนะคะ นี่เด้อเงินจ่ายให้อัน ผู้มาส่งรถนี่ 32,500 บาทนะคะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ขายดีๆเด้อขอให้รถคันนี้เกิดประโยชน์หาเงินหาคำมาเลี้ยงยายเด้อ ผู้ขายก็ให้ขายดีๆ สาธุอ่ะเราขอปิดคลิปแค่นี้นะ เดี๋ยวข้าพเจ้าก็จะไปลองขับแล้วก็ล้างรถล้างอะไรเช็ดเพราะว่า ยายจะต้องนั่งแล้วก็จะต้องทำความสะอาดนะคะโอเคแค่นี้นะคลิปนี้ปิดแล้วจ้าบายบายเนี่ยคนขาย โอ้ยค่านำเงิน <laughs> รวยรวยรวย